อยากได้หอมตรงนี้ปลูกไว้ไม่นานอันนี้ปลูกไว้ก็ยังหลบแสงแดดอยู่นะคะ
หอมบวบ ถางเล็กๆก็สวยมากๆก็มีหอมบวบกิน
ได้เจอแสงแดดแค่ครึ่งวัน
ปลูกไปทุกวันขากลับก็มีหอมบวบ
รอเวลาติดแล้วก็จะเอาไปไว้ที่
เอาใบไม้ลงเอาหญ้าเอาฟางลงได้นะคะไม่มีฟางก็เอาใบไม้ได้
แดดเยอะๆไปเลยนะคะกลางแสงแดดเลย
ใส่ลงไปเลย เนี่ย
คนนี้ปลูกใหม่ๆนะคะ ก็ดินธรรมชาติในท้องร่องเลยนะคะ ปลูกใหม่ยังไม่ได้ผสมอะไร
ตักดินใส่เลยนะคะ
มีเศษรากเศษใบไม้ผุๆอยู่ด้วย
ดินนี่มัน
ไปเรื่อยๆรดน้ำไปเรื่อยๆ
หมัก ฝนตกใส่แล้วมันก็หมักไปในตัว เอากวาดกองมารวมรวมกันไว้มันเป็นหน้าดินกวาด
อันนี้ปลูกไว้หลายวันเริ่มมีต้นหญ้าขึ้นแล้วถ้ามีฟาง
ใบไม้กวาดอะไรก็กวาดมากองรวมๆกันไว้
มีอะไรเอาก็เอามากบหน้าดินเอาไว้นะ แต่ว่าแม่ใหญ่บ้านสวน ยังไม่มีฟาง บางครั้งก็จะหาเอา
นี่หอมบัวเลย
ใบไม้อะไรมาทำไว้
มันเหลือก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้เป็นหอมบัวเลยที่ทยอยปลูกนะคะ อันนี้ก็คือ
ถ้าเราปลูกเรื่อยๆเราก็จะมีหอมกิน
ดึงออกจากนี้แหละ
นี่นี่
ถอนออกจากนี้แหละ
ไม่แอกดึงแรงเกินไปหัวขาดเลยเราจะเอาไว้ทำกับข้าวกิน
ก็ปลูกเรื่อยๆไปเนี่ย ช่วงนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเร่งปลูก ก่อนฝนจะมา
ใบก็จะไว้เนี่ย
ถ้าฝนมาแล้วมันจะปลูกติดยาก
เดี๋ยวขอซ่อมใบ เด็ดออกเลยใบน่ะเดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่
อันนี้ก็จะได้ทำความสะอาดแล้วก็จะแบ่งออกไปปลูกนะคะ
เกิดมาใหม่งามสวยกว่าเดิมนะคะ
แล้วก็ยังมีส่วนที่เหลือเนี่ย อันนี้ก็จะได้ปลูกเรื่อยๆนะคะ วันนี้เก็บไว้เท่านี้ก่อนนะคะวันนี้
อันนี้ก็ปลูกได้แล้วเนี่ย
ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้แม่ใหญ่แอ๊กไปละสวัสดีนะคะ
รีบปลูก ถ้าหน้านี้รีบปลูกก่อนฝนมา
เจอกันคลิปใหม่ต่อไป ใครที่ชอบหอมบัวเลยก็ปลูกเลยนะคะ
ฝนมาถ้าสวยแล้วเราไปวางไว้กลางแจ้ง ตรงไหนก็ได้ที่กลางแจ้งนะคะ
ไปละ
ก็จะมันโอกาสที่มันจะเน่าเปื่อยมันก็น้อยอ่ะ หน้าฝนเนี่ยรับรองว่าไม่เน่าไม่เปื่อย ถ้ารีบปลูกช่วงเนี้ย ก็เด็ดออก เอาไปทำกับข้าวได้เลยเนี่ย ถ้ามีกรรไกรก็กรรไกรตัดนะ ปกติแม่ยายแอ๊กจะพกกรรไกรมีดมา แต่นี่ไม่ได้พก ถ้าแบบนี้ก็แกะออกเลยเนี่ย เนี่ยเวลาแกะระวังนะ เดี๋ยวหัวจะหลุดเหมือน <laughs> ที่เอาให้ดู เนี่ยค่อยๆแกะเอา แกะเอา ถ้าเราไม่เอามาปลูก เขาจะขึ้นโคนนะ เห็นไหมหัวเขาขึ้นโคนเนี่ย เนี่ย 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 นี่เห็นไหม มันขึ้นโคนแบบเนี้ย เขาเรียกอะไร เง่ามันใหญ่ มันหนาน่ะ เวลาแกะก็ค่อยแกะ ถ้ามีมีดอ่ะ ทางที่ดีก็จะมี เห็นไหม ถ้ามันขึ้นโคนนี่ไม่มีประโยชน์นะ จะหักออกหรือไม่หักก็ได้ เอาไว้นี่ก็ได้ ไว้เขาเลี้ยงหัว รอเวลาเขาติดเนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันแล้วเนี่ย สอง เนี่ยไม่แกะออกก็ได้ จะแกะออกก็ได้ ไม่แกะออกก็ได้เนี่ย ได้สาม ได้สี่ ได้ห้า ได้หก ได้เจ็ด ได้แปด โอ้ ได้เยอะเนี่ย เนี่ย รวมกันหลายๆอัน เด็ดออกใบ ใช้มือเด็ดเลย ถ้าสั้นๆแบบนี้ยังไม่เด็ดออกก็ได้ เดี๋ยวปลูกให้ดูนะคะ หอมเลยเนี่ย หัวขาวขาว ไอ้ลำต้นนี่ขาวนะคะ นี่เขาเรียกว่าหัวข้างล่างเนี่ย นี่ถ้าขึ้นตรงขึ้นโคนเขาถึงเรียกว่าหัว อันนี้เขาไม่มีหัวนะตามปกติแล้วเนี่ย ดู นี่ก็จะแกะออกสักหน่อย เวลาแกะก็ระวัง เด็ดใบ อันมันสั้นมากก็ไม่ต้องเด็ด เนี่ยวันนี้มันสั้นมากๆนี่ไม่ต้องเด็ดเนี่ย ก็ทำไปเรื่อยๆวันละนิดละหน่อย เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อกิน ถ้ามันเยอะเอาปลูกเยอะๆนะ เราเอาไป ทำกับข้าว เอาไปทำผักดองกินได้ ไม่ต้องไปซื้อเขา เนี่ย เหตุผลที่ปลูกเยอะเนี่ยปลูกไว้ เพราะว่าปลูกผักแค่นี้มันไม่ยาก น้ำที่เราเหลือเขาก็เอามาลด จากการล้างถ้วยล้างจานน่ะ เอามาลดน้ำซาวข้าวลดได้นะคะ ให้น้ำไหลผ่าน น้ำซาวข้าวถ้าลดแล้วน้ำไม่ไหลผ่านน่ะ ผักจะเน่าจะเปื่อย เพราะฉะนั้นเอาเอาผักน้ำซาวข้าวสดๆมาลดได้เนี่ยก็จะปลูกแล้วนะก็จะเรียงเอาไว้ เนี่ยใบก็เอาไว้ประกอบอาหาร ใบ เวลาปลูกแม่ใหญ่ก็จะ ลองวางเรียงๆดู วางเรียงดู วางเลย เสร็จแล้วก็จะ หันมาด้านนี้ ถ้ามันเหลือก็เอาฟากเสียบไว้ก่อน วันหน้าก็ค่อยหากระถางมาปลูกใหม่เนี่ย ยังเหลืออยู่นั่นเนี่ย ได้หนึ่งกระถางนู่นแหละ ต้องไปหากระถางมาเพิ่มอีก เดี๋ยวขอปลูกก่อนนะ อันนี้เก็บไว้ก่อนนี่ที่เหลือเนี่ย ลาย เสื้อแดงดูบ้าง เสื้อลายข้างๆ อ่ะ ปลูกร้องเพลงฮัมๆไปด้วย มีความสุขดี <laughs> อ่า นี่คือการปลูกหอมบัวเลยนะคะ นี่ มาดูได้นะ ใครอยากดูใครชอบก็ติดตามดูนะ การปลูก หอมบัวเลยชุดนี้นะ เดี๋ยวถ่ายภาพที่ปลูกในกระถางยาวๆนี่แหละให้ดู กระถางสั้นกระถางกลมมีหมด กระถางไหนว่างก็จะเอามาปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย เสร็จเราก็ไปรดน้ำกันนะคะ ถ้าผักติดแล้วค่อยมาดูแลอีกครั้งหนึ่งค่อยหาปุ๋ยมาใส่นั่นก็คือปุ๋ยคอกนะคะ จะได้กินสบายใจ เนี่ย โอเค แค่นี้ก็ปลูกเสร็จแล้ว หอมบัวที่เราปลูกไว้นะคะ ก็รดน้ำ ปลูกใหม่ๆช่วงนี้อากาศร้อนๆก็ วางในที่ร่มลำไรก่อน อย่าเพิ่งเอาออกไปตากแดด พอติดสักหน่อยย้ายออกไปแดดเลย เพราะว่าหอมบัวชอบแดด โดยเฉพาะช่วงนี้ อีกสักหน่อยหนึ่งเดือนกว่าๆข้างหน้าเนี่ย ฟ้าฝนจะมานะคะ หอมบัวต้องการแดดมากๆเลย เพราะฉะนั้นเวลาปลูกก็ต้อง ดูแลเป็นอย่างดี เอาออกไว้แดดเลยค่ะ อันนี้ปลูกไว้ก็ยังหลบแสงแดดอยู่นะคะ ได้เจอแสงแดดแค่ครึ่งวัน รอเวลาติดแล้วก็จะเอาไปไว้ที่ แดดเยอะๆไปเลยนะคะ กลางแสงแดดเลย พวกนี้ปลูกใหม่ๆนะคะ ก็ดินธรรมชาติในท้องร่องเลยนะคะ ปลูกใหม่ยังไม่ได้ผสมอะไร ก็จะมีเศษรากเศษใบไม้ผุๆอยู่ด้วย ปลูกไปเรื่อยๆ รดน้ำไปเรื่อยๆ อันนี้ปลูกไว้หลายวันเริ่มมีต้นหญ้าขึ้นแล้ว ถ้ามีฟาง มีอะไรเอาก็เอามากบหน้าดินเอาไว้นะ แต่ว่าแม่ใหญ่แอ้บ้านสวน ยังไม่มีฟาง บางครั้งก็จะหาเอา ใบไม้แหละมาคลุมไว้ อันนี้เป็นหอมบัวเลยที่ทยอยปลูกนะคะ อันนี้ก็คือ ดึงออกจากนี้แหละ ถอนออกจากนี้ ก็ปลูกเรื่อยๆไปเนี่ย ช่วงนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนเร่งปลูก ก่อนฝนจะมา ถ้าฝนมาแล้วมันจะปลูกติดยาก อันนี้ก็จะได้ทำความสะอาดแล้วก็จะแบ่งออกไปปลูกนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนที่เหลือเนี่ย อันนี้ก็จะได้ปลูกเรื่อยๆนะคะ วันนี้เก็บไว้เท่านี้ก่อนนะคะ วันนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้แม่ใหญ่แอ๊กไปละสวัสดีนะคะ เจอกันคลิปใหม่ต่อไป ใครที่ชอบหอมบัวเลยก็ปลูกเลยนะคะ ไปละ